I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
ยินดีต้อนรับพลพรรคหงส์แดงลิเวอร์พูลแฟนคลับ วันนี้มาพบกับข่าวคราวลิเวอร์พูล สวัสดีครับพบกับสุรุข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่สโมสรลิเวอร์พูลครับอาจเลือกไม่ต่อสัญญากับโมซาลาห์หลังการเจรจาครั้งล่าสุดนั้นล้มเหลวไม่เป็นท่าเนื่องจากนักเตะเรียกร้องค่าเหนื่อยสูงจนเกินไป สโมสรลิเวอร์พูลของพวกเรานะครับทีมยักษ์ใหญ่ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษกำลังพบกับเรื่องปวดหัวครั้งสำคัญอีกครั้งเมื่อมีรายงานว่าการเจรจาเรื่องสัญญาฉบับใหม่ของโมซาลาห์นั้นล้มเหลวลงไม่เป็นท่านะครับจากการเจรจาในครั้งล่าสุดนั้นเอเย่นต์ส่วนตัวของโมซาลาห์ซึ่งเรียกร้องค่าเหนื่อยมากจนเกินไปจนทำให้การเจรจาในวันนี้ล่มลงไปในที่สุดและมีความสุ่มเสี่ยงว่าลิเวอร์พูลอาจจะไม่มอบสัญญาฉบับใหม่ให้กับโมซาลาห์อีกต่อไปแล้วถ้าหากเอเย่นต์รายนี้ยังคงเรียกร้องค่าตอบแทนที่สูงจนเกินกว่าลิเวอร์พูลจะให้ได้ โดยผู้ที่ออกมาเปิดเผยเรื่องราวในครั้งนี้นั่นก็คือ Sam Wallet นักข่าวที่มีความน่าเชื่อถือจาก The Telegraph โดยนักข่าวรายนี้ก็ได้อัปเดตข้อมูลล่าสุดว่าจากแหล่งข่าวที่มีความน่าเชื่อถือและใกล้ชิดกับสโมสรลิเวอร์พูลระบุว่าสโมสรลิเวอร์พูลไม่พร้อมที่จะตอบสนองต่อเงื่อนไขส่วนตัวเพื่อแลกกับการเซ็นสัญญาฉบับใหม่ของโมซาลาห์หลังจากที่ดูเหมือนว่าการพูดคุยเรื่องสัญญาในวันนี้มีการเรียกร้องค่าเหนื่อยสูงจนเกินกว่าที่ลิเวอร์พูลสามารถมอบให้ได้นะครับโดยแหล่งข่าวยังระบุต่อไปนะครับว่าโมซาลาห์เรียกร้องค่าเหนื่อยจำนวน สี่แสน ปอนด์ต่อสัปดาห์เพื่อแลกกับการเซ็นสัญญาฉบับใหม่โดยค่าเหนื่อยจำนวนดังกล่าวนี้ทางลิเวอร์พูลมองว่าสูงจนเกินไปสำหรับนักเตะที่กำลังจะมีอายุครบ สามสิบ ปีในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้าโดยทางลิเวอร์พูลมองว่ามีความเสี่ยงมากๆที่สโมสรจะมอบค่าเหนื่อยเพิ่มขึ้นสองเท่าให้กับสัญญาระยะยาวให้กับกองหน้าชาวอียิปต์รายนี้จนทำให้เรื่องการเจรจาดังกล่าวนั้นต้องยุติลงชั่วคราวในทันที โดยวอลเลตกล่าวว่าดูเหมือนว่าลิเวอร์พูลไม่ต้องการที่จะจ่ายค่าเหนื่อยตามที่โมซาลาห์เรียกร้องและมีความเป็นไปได้ที่สโมสรอาจจะปล่อยตัวโมซาลาห์ออกจากทีมไปหลังจบฤดูกาลนี้เพราะโมซาลาห์กำลังเข้าสู่ช่วงสัญญาปีสุดท้ายกับสโมสรพอลิเวอร์พูลคงไม่รอให้ถึงเดือนมกราคมปีหน้าที่โมซาลาห์จะเป็นนักเตะฟรีเอเย่นต์อย่างแน่นอนนะครับดังนั้นตอนนี้ลิเวอร์พูลจึงเหลือสองทางเลือกเท่านั้นนั่นก็คือทางเลือกที่หนึ่งยอมทำตามคำเรียกร้องของโมซาลาห์โดยการมอบค่าเหนื่อยจำนวน สี่แสน ปอนด์ต่อสัปดาห์ตามที่ตัวนักเตะต้องการ ข้อที่สองปฏิเสธเรียกร้องนี้และขายซาลาห์ออกจากทีมไปในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้ในช่วงที่นักเตะรายนี้ยังมีราคาที่สูงในตลาดการซื้อขายนักเตะแต่ไม่ว่าจะมองมุมไหนนะครับลิเวอร์พูลก็ตกเป็นฝ่ายเสียเปรียบในดีลนี้อยู่ดีนั่นเพราะเป็นที่รู้กันดีอยู่แล้วนะครับว่าโมซาลาห์ถือเป็นนักเตะที่แบกทีมลิเวอร์พูลมาโดยตลอดและก็ปฏิเสธไม่ได้เลยนะครับว่าผลงานที่ยิงเกิน ยี่สิบ ประตูในทุกฤดูกาลของซาลาห์นั้นคือสิ่งที่นำแชมป์เข้าสู่สโมสรลิเวอร์พูลอย่างมากมายดังนั้นจึงเป็นความเสียหายครั้งสำคัญของลิเวอร์พูลถ้าหากเสียนักเตะรายนี้ออกจากทีมไปแบบไม่น่าจะเสียนะครับเพราะดูแล้ว ทาง เอฟ เอช จี ไม่ยินดีที่จะมอบค่าเหนื่อยระดับ สี่แสน ปอนด์ต่อสัปดาห์ให้กับโมซาลาห์อย่างแน่นอนดังนั้นแฟนบอลลิเวอร์พูลคงต้องลุ้นกันนะครับว่าสโมสรจะมีการเจรจาและไกล่เกลี่ยกันเรื่องดังกล่าวให้จบลงแบบสวยๆได้หรือไม่นะครับที่มาก็คือ The Telegraph จากนักข่าวที่มีชื่อว่าแซมวอลเลซ เจมี่ระดับนักลิเวอร์พูลควรคว้าตัวอันโตนิโอ รูดิเกอร์เข้าสู่ทีมแบบฟรีค่าตัวเจมี่ระดับนะครับอดีตกัปตันรูปหล่อของลิเวอร์พูลก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์ว่าตัวของเขานั้นต้องการเห็นอันโตนิโอ รูดิเกอร์เซนเตอร์แบ็กตัวเก่งจากสโมสรเชลซีย้ายมาค้าแข่งกับลิเวอร์พูลหลังจบฤดูกาลนี้หลังจากที่กองหลังรายนี้นะครับกำลังจะหมดสัญญากับเชลซีและสามารถย้ายทีมได้แบบไม่มีค่าตัวพร้อมเชื่อว่าลิเวอร์พูลจะได้ประโยชน์ในระยะยาวจากการคว้าตัวนักเตะรายนี้เข้าสู่ทีมนะครับ โดยเป็นที่รู้กันดีนะครับว่าอันโตนิโอ รูดิเกอร์กำลังมองหาโอกาสในการย้ายออกจากเชลซีแบบฟรีค่าตัวเพื่อรับค่าเหนื่อยก้อนโตกับทางสโมสรแห่งใหม่หลังจากที่ในเวลานี้กับกองหลังทีมชาติเยอรมนีรายนี้กำลังได้รับความสนใจจากบาเยิร์นมิวนิกและบาร์เซโลนาโดยทางจิมมี่ เรดแนปก็มองว่านี่เป็นโอกาสที่ดีที่ลิเวอร์พูลจะเข้าร่วมวงและล่าตัวนักเตะรายนี้แข่งกับทีมอื่นๆเพราะนักเตะรายนี้สามารถเข้ามาเติมเต็มเกมรับของลิเวอร์พูลให้แข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นได้อย่างแน่นอน โดยเจมี่ เรดแนปนะครับเชื่อว่าอันโตนิโอ รูดิเกอร์จะเป็นตัวเลือกในอุดมคติของลิเวอร์พูลคุณลองนึกภาพดูสิว่าหากเขาได้ยืนจับคู่กับเวอร์กิล ฟานไดค์ที่ลิเวอร์พูลนั้นจะทำให้เกมรับของหงส์แดงแข็งแกร่งขึ้นมากแค่ไหนนะครับเขากำลังกลายเป็นนักเตะฟรีเอเย่นและลิเวอร์พูลจะไม่เสียเงินแม้แต่ปอนด์เดียวในการคว้าตัวนักเตะรายนี้เข้าสู่ทีมแน่นอนว่าการย้ายทีมแบบฟรีค่าตัวนั้นจะทำให้นักเตะมีค่าเหนื่อยที่สูงกว่าปกติแต่ผมก็เชื่อว่าลิเวอร์พูลสามารถจ่ายเงินจำนวนนี้ให้กับลูดิเกอร์ได้อย่างแน่นอนผมได้ดูการแข่งขันระหว่างลิเวอร์พูลพบกับเชลซีทั้งสองนัดและเห็นได้ชัดเจนว่าลูดิเกอร์นั้นแข็งแกร่งมากแค่ไหนและมีกองหลังในพรีเมียร์ลีกไม่กี่คนหรอกนะครับที่จะสามารถเล่นฟุตบอลได้ดุดันและชาญฉลาดเหมือนกับลูดิเกอร์ และการย้ายออกจากทีมเชลซีหลังจบการนี้ของลูดิเกอร์นั่นจะทำให้เชลซีเสียศูนย์อย่างแน่นอนเพราะไม่มีใครภายในทีมสามารถแทนที่ลูดิเกอร์ได้และผมก็หวังว่าลิเวอร์พูลจะทำเรื่องที่ชาญฉลาดด้วยการพยายามที่จะคว้าตัวนักเตะรายนี้เข้าสู่ทีมให้ได้หลังจบฤดูกาลนี้เพราะถือได้ว่าเดี๋ยวนี้ลิเวอร์พูลมีแต่ได้กับได้เจมี่ คาร์ราเกอร์กล่าวกับ Sky Sports นะครับ เกล็น จอห์นสันเชื่อว่าดีแคนไรซ์เหมาะสมกับลิเวอร์พูลมากกว่าปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เกล็น จอห์นสันนะครับอดีตกองหลังของลิเวอร์พูลก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์แสดงความเชื่อมั่นที่ว่าดีแคนไรซ์สตาร์กองกลางของสโมสรเวสต์แฮมยูไนเต็ดนั้นมีความเหมาะสมที่จะย้ายมาสวมเสื้อสีแดงในถิ่นแอนฟิลด์ของลิเวอร์พูลมากกว่ามากกว่าเสื้อสีแดงของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่โอลด์แทรฟฟอร์ดพร้อมแนะนำนะครับว่าถ้านักเตะรายนี้ไม่อยากย้ายไปตกอับเหมือนกับ ดอนนี่ฟานเดเบกแล้วแล้วก็เขาควรที่จะพิจารณาย้ายไปค้าแข่งกับสโมสรลิเวอร์พูลหรือไม่ก็เชลซีซึ่งจะเป็นทางเลือกที่เหมาะสมกับตัวเขามากที่สุดนะครับโดยมิดฟิลด์จากสโมสรเวสต์แฮมยูไนเต็ดในวัย ยี่สิบสอง ปีรายนี้เคยตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับลิเวอร์พูลมาแล้วครั้งหนึ่งในช่วงตลาดซัมเมอร์ที่ผ่านมาแต่ตอนนั้นทางเวสต์แฮมไม่ยินดีที่จะปล่อยตัวนักเตะรายนี้ออกจากทีมแต่อย่างใดแต่ถึงกระนั้นก็เชื่อได้ว่าทางสโมสรเวสต์แฮมจะพิจารณาข้อเสนอสโมสรต่างๆที่สนใจในตัวของนักเตะรายนี้อีกครั้งในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้และจากที่ตอนนี้ดิแคลนไรซ์กำลังอยู่ในช่วงฟอร์มโดดเด่นและกำลังทำผลงานได้อย่างสุดยอดกับเวสต์แฮมยูไนเต็ดต้นสังกัดของเขาและตอนนี้ถือได้ว่าเป็นโอกาสที่ดีนะครับที่นักเตะรายนี้จะพาเวสต์แฮมไปเล่นในศึกฟุตบอลยุโรปในฤดูกาลหน้าและจากเวสต์แฮมกลายเป็นทีมกลุ่มหัวตารางพรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้แบบไม่น่าเชื่อโดยเกลนจอห์นสันกล่าวต่อไปว่าลิเวอร์พูลเพิ่งจะเสียจอร์จินโย วานเนดุมไปให้กับปารีสแซงต์แชร์แมงเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา แต่จนถึงณตอนนี้ลิเวอร์พูลก็ยังไม่มีนักเตะคนไหนสามารถก้าวขึ้นมาแทนที่ของวานเนดุมได้เลยซึ่งตัวผมก็มองว่าดิแคนไรซ์นี่แหละคือนักเตะที่เหมาะสมในการย้ายมาค้าแข่งกับลิเวอร์พูลมากที่สุดแม้ว่าณตอนนี้จะมีข่าวเชื่อมโยงกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแต่ผมก็ไม่เห็นด้วยที่ดิแคนไรซ์จะย้ายไปค้าแข่งในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดเพราะที่นั่นมันไม่เหมาะกับเขาผมมองว่าเชลซีและลิเวอร์พูลคือตัวเลือกที่เหมาะสมที่สุดสำหรับดิแคนไรซ์และเขาจะคว้าแชมป์ได้อย่างมากมายถ้าหากย้ายมาค้าแข่งกับสองทีมนี้โดยที่ผ่านมาผมก็เห็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพยายามเซ็นสัญญากับนักเตะชื่อดังมากมายเข้าสู่ทีมแต่ทีมของพวกเขากลับมีการพัฒนาการที่สวนทางเป็นอย่างมาก และอาจจะต้องใช้เวลาอีกหลายปีกว่าที่จะกลับมาเป็นทีมลุ้นแชมป์อีกครั้งถ้าเป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในสมัยก่อนผมจะสนับสนุนเต็มที่ให้ดิแคนไรซ์ย้ายไปค้าแข่งที่นั่นแต่สำหรับณตอนนี้ผมมองว่ามันจะเป็นการเสียเวลาเปล่าๆถ้าหากเขาย้ายไปที่นั่นผมไม่ได้พูดอวยทีมเก่าของผมแต่ผมพูดจากตามสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นจริงๆและเห็นกันณตอนนี้กันอยู่นะจ๊ะ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลครับซึ่งเป็นรอบเช้าของวันที่ สิบสี่ มกราคมนะครับแฟนๆมีความคิดเห็นกันอย่างไรล่ะครับกับกรณีของโมฮาเหม็ดซาลาห์ก็ยังไม่ลงตัวสักทีนะครับแต่ว่าคิดว่าน่าจะหาทางออกกันให้วินวินทั้งสองฝ่ายนะครับต้องติดตามชมกันต่อไปนะครับก็ สี่แสน ปอนด์ก็อาจจะเยอะนะครับแต่แอดมินมองว่าถ้าหากเป็นระดับท็อปของซาลาห์ก็สมควรจะให้นะครับแต่ก็ต้องดูด้วยว่าระยะสัญญาที่จะต่อกันนั้นกี่ปีนะฮะถ้าต่อกัน สี่ห้า ปีก็คงไม่ไหวนะครับเพราะว่า สี่แสน ปอนด์ซาลาห์อายุ สามสิบ ปีแล้วนะครับแฟนๆมีความคิดเห็นกันอย่างไรเชิญร่วมสนุกในการคอมเมนต์ใต้คลิปอย่างสุภาพนะครับ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ
Won't, oh, oh, I won't lie down.